ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เพื่อนสนิทซาร่า คาซิงกินีโผล่คอมเมนต์เดือด หลังชาวเน็ตแท็กหาถล่มด่าใต้ข้อความวาดิม และแล้วจากข่าวลือตั้งท้องซาร่า คาซิงกินีได้เปิดใจแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เผยโฉมหน้าลูกสาววัยสองเดือนน้องเอมิลี่ ลั่นข่าวเมาเลิกกับแฟนหนุ่มวาดิม นายแบบชาวรัสเซียไม่จริง งัดแชทหลักฐานถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน แต่เลื่อนเพราะโควิด โดยล่าสุดซาร่าเผยเรื่องครอบครัวใหม่ว่ายังคบกันปกติดี ไม่ได้เลิกราตามข่าวที่ออกไป เป็นครอบครัวกันค่ะ เราแพลนแต่งงานเดือนกุมภาที่ผ่านมา เพราะสถานการณ์โควิดทำให้ทุกอย่างต้องเลื่อนไป จากนั้นไม่นานไมค์พิรัชต์ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่า วันนี้ผมตัดสินใจที่จะถอนคำร้องขอสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกัน เจตนาที่ขอไปตอนแรกเพียงเพราะไม่อยากเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว แต่อยากมีสิทธิ์ร่วมกันในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตลูก จากนั้นหนุ่มวาดิมก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมบอกว่าตนและซาร่านั้นเคยเดทกันตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า จนถึงมกราคม สองพันยี่สิบ จนตอนนี้นั้นสาวซาร่าได้บอกเลิกตนไป และตนก็ได้บินกลับประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดก็มีชาวเน็ตได้แท็กหาเพื่อนสนิทซาร่า คาซิงกินีที่ชื่อน้ำแข็งในอินสตาแกรมของวาดิม ซึ่งงานนี้นั้นก็มีบทสนทนาที่ถล่มด่ากันไม่ยั้ง หลังจากที่สาวน้ำแข็งนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องสาวซาร่า แต่ภายหลังฝ่ายชายออกมาแฉ กลายเป็นว่าทั้งสาวน้ำแข็งและสาวซาร่านั้นได้โกหกคนทั้งประเทศ